Online radio pro system โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์ช่วยคุณทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ง่ายยิ่งขึ้น สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับผมคำผางภูมิทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลฟ์ประเทศไทย พบกันเช่นเคยนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินกับบริษัท โฟร์ไลฟ์พร้อมกับเทคนิควิธีการที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง หรือว่ามีสุขภาพที่ดี ทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังปัญหาของเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั้นเป็นที่น่าตกใจสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ไวรัสมันเกิดจากวิวัฒนาการและก็การกลายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ มนุษย์อยู่กับเชื้อโรคโดยเฉพาะไวรัสนี้นะครับ ตั้งแต่กำเนิดของสิ่งที่มีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนม เราอยู่กับเชื้อมาโดยตลอดนะครับ และก็จะมีโรคระบาดมาอยู่เรื่อย การระบาดของโรคนี้นะครับ เป็นการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ คัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติ ธรรมชาติจะเป็นตัวคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่แข็งแรง สายพันธุ์ที่มีภูมิต้านทานดี ถึงจะมีโอกาสสืบพันธุ์และก็อยู่รอดสร้างเผ่าพันธุ์ต่อมานะครับทำให้มนุษย์ไม่สูญพันธุ์นะครับ ดังนั้นในโลกใบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งคนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนะครับ บางคนเกิดจากการทำตัวของตัวเองนะครับ เป็นต้นว่าการหักโหมงานสะสมความเครียดทานอาหารที่มีประโยชน์ขาดการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของปัจจัยที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของผู้คนอ่อนแอ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมที่เราจะสังเกตไหมว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนเคยเป็นโรคมะเร็งก็จะเป็นโรคมะเร็งกันเกือบทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่เรื่องของภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ หรือว่าใครที่มีภูมิคุ้มกันน่ะมันวัดกันไม่ได้ ใครที่มีภูมิคุ้มกันดีก็ถือว่าโชคดี นี่คือเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพในปัจจุบันนะครับทำให้ผู้คนนะครับต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ก็ต้องหาวิธีในการที่จะทำให้ตัวเองมีระบบภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะไม่ให้ติดเชื้อไวรัสใช่ไหมครับ ถึงได้มีการรณรงค์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับ คนที่กลัวคนที่ไม่มั่นใจตัวเองนะครับ ก็จะไปฉีดวัคซีนกัน ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับ อาจจะเป็นโรคหัวใจหรืออาจจะมีผลข้างเคียงต่อวัคซีนก็ไม่ยอมไปฉีดนะครับ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ แต่แน่นอนทุกคนต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ผู้คนไม่ต้องการอยากจะติดโรคนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็คือการนำเสนอว่านี่คือความต้องการโดยพื้นฐานของผู้คนนะครับ และผมก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาในรูปแบบของสปอนเซอร์ของนักจัดรายการนะครับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนขายก็เป็นตัวแทนขายนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมว่านั้นก็คือผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันจากบริษัท โฟร์ไลฟ์ Research จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีส่วนผสมของภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ แล้วเรามาดูว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่ใส่ลงไปในขวดของ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นั้นมันมาจากไหนมันเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเมื่อเด็กแรกเกิดขึ้นมานะครับสิ่งที่คุณแม่นะครับจะต้องทำนั่นก็คือการให้นมน้ำแรกแก่ลูกนะครับก็คือนมในสามวันแรกนมในสามวันแรกนี้ครับนอกจากมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับทารกแล้วก็ยังมีระบบภูมิคุ้มกันของแม่ส่งมาในรูปแบบของ transfer factor นะครับที่อยู่ในนมของแม่ภูมิคุ้มกันของแม่นี้จะคุ้มครองเด็กอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับแต่ว่าการรับนมน้ำแรกจากแม่นั้นนะครับก็จะรับได้เฉพาะเด็กนะครับเพราะว่าเด็กนั้นมีน้ำย่อยสำหรับย่อยนมโดยเฉพาะนะครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นน้ำย่อยในส่วนที่จะย่อยนมน้ำแรกตรงนั้นนะครับมันก็หมดไปนะครับดังนั้นเราจึงได้ภูมิคุ้มกันจากแม่เพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นเองนะครับแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าจะรับมากกว่านั้นได้ไหมตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือได้แต่ปัญหานั่นก็คือว่าการที่จะได้รับนั้นจะได้มาด้วยวิธีไหนถ้าเกิดว่าเราไปนั่งกินนมน้ำแรกหรือว่านั่งกินโคลอสตรุมมันก็คงจะไม่ทันใจมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับดีไม่ดีท้องเสียอีกต่างหากนะครับ นอกจากนมน้ำแรกของแม่คนแล้วนะครับก็ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นแม่วัวแม่ไก่แม่ไก่เนี่ยนะครับออกลูกเป็นไข่นะครับไข่เปรียบเทียบกับคนกับวัวก็คือนมของไก่นั่นเองนะครับซึ่งในไข่แดงนั้นคือนมของแม่ไก่นะครับที่จะให้ลูกเจี๊ยบใช้ในตอนที่ลูกเจี๊ยบเกิดขึ้นมานะครับวัวและไก่นะครับไม่มีวิวัฒนาการของการปรุงอาหารให้สุกมีหญ้ามีกองขยะมีเศษหนอนมีตัวหนอนมีอะไรอยู่ตามพื้นดินไก่ก็จะจิกกินใช้จะงอยปากเขี่ยกินแล้วก็วัวก็เห็นหญ้าเขียวๆตามพื้นดินก็กินโดยธรรมชาตินะครับดังนั้นสัตว์สองแหล่งเนี่ยจึงได้สัมผัสเชื้อโรคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สัตว์ก็ไม่ได้ป่วยเมื่อภูมิคุ้มกันของวัวก็ดีไก่ก็ดีนะครับได้รับเชื้อโรคบ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่หลากหลายเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยสัตว์สองชนิดนี้นะครับจะได้รับเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลาภูมิคุ้มกันเขาก็จะจดจำเชื้อโรคไว้เก็บไว้ในรูปของ memory cell นะครับถ้าเป็นวัวนะครับก็คือมาเก็บไว้ในนมน้ำแรกเมื่อแม่วัวตั้งท้องนะครับแล้วก็คลอดลูกก็จะมีนมน้ำแรกแบบเดียวกับแม่คนส่วนแม่ไก่นะครับก็จะออกไข่แล้วก็มีลูกเจี๊ยบอยู่ในนั้นลูกเจี๊ยบเกิดมาก็ใช้ไข่แดงเป็นอาหารแล้วก็รับภูมิคุ้มกันจากแม่ไก่ด้วยนะครับถ้าคนเรานะครับอยู่แบบไก่เลยมาตั้งแต่กำเนิดก็ไม่มีปัญหานะครับแต่การเวลาผ่านไปคนเริ่มจะห่างไกลออกจากเชื้อโรคมากนะครับด้วยความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ที่สามารถมองเห็นเชื้อโรคได้มนุษย์สามารถรู้ได้ว่าแหล่งไหนที่จะมีเชื้อโรคหรือไม่มีเชื้อโรคทำให้มนุษย์สามารถที่จะหลีกเว้นในการที่จะไปสัมผัสกับเชื้อโรคได้และนอกจากนี้มนุษย์ยังพัฒนาการในการสร้างยาฆ่าเชื้อการปรุงอาหารก็ปรุงให้สุกเพื่อที่จะฆ่าเชื้อการล้างมือการใส่หน้ากากอนามัยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ป้องกันเชื้อโรคนะครับ ดังนั้นภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยจึงมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติน้อยมากยิ่งผู้ที่อยู่ในสังคมที่ไม่เคยสัมผัสกับธรรมชาติเลยยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับปัญหาที่ตามมาก็มักจะเป็นคนที่จะมีโรคแพ้ภูมิตัวเองโรคเบาหวานนะครับเพราะว่าห่างไกลจากภูมิคุ้มกันธรรมชาติเหลือเกินภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันที่เขาเรียกว่ายืดหยุ่นคือไม่ต่ำเกินเกินไปนะครับไม่ทำงานต่ำจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำงานไวจนเกินไปก็อยู่ในสมดุลนะครับเรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะครับเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับบริษัท โฟร์ไลฟ์ได้มีสิทธิบัตรในการผลิต Transfer Factor นะครับโดยสกัดเอา Transfer Factor จากไข่แดงของไก่แล้วก็จากนมโคลอสตรุมของแม่วัวนะครับในสามวันแรกสกัดแล้วก็มารวมใส่แคปซูลให้พวกเราได้ใช้กันนะครับซึ่ง Transfer Factor จากวัวก็ดีไก่ก็ดีนะครับมันสามารถที่จะส่งต่อไปให้กับมนุษย์ได้เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีเลือดสีแดงและก็มีเม็ดเลือดขาวมีระบบภูมิคุ้มกันแบบเดียวกันนะครับอาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมนะครับถึงไม่ใช้นมของแม่คนนะครับทำไมต้องไปใช้แม่วัวกับแม่ไก่อันดับแรกเลยนะครับที่เห็นชัดที่สุดก็คือมีปริมาณที่น้อยมากไม่เพียงพอสำหรับเด็กด้วยซ้ำนะครับและอีกอย่างไม่มีแม่คนไหนที่จะขายนมก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกกินและอีกอย่างมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่น้อยมากก็อย่างที่บอกนะครับว่ามนุษย์นั้นห่างไกลจากธรรมชาติมากห่างไกลจากเชื้อโรคมากมีสุขอนามัยมียารักษาโรคมียาฆ่าเชื้อมีวิธีป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทำให้มนุษย์นั้นมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติน้อยมากดังนั้นการใช้ภูมิคุ้มกันธรรมชาติจากวัวและไก่นั้นจึงมีประสิทธิภาพที่มากกว่ามนุษย์หลายหมื่นเท่าเลยทีเดียวนะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับเรียกว่าผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus เรามาดูว่าคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นั้นนะผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus เนี่ยครับจากห้องวิจัยทางด้านโภชนาการและก็โภชนาการบำบัดนะครับก็มีการวิจัยนำเอาผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชนิดแล้วนำเอามาวิจัยกันนะครับพบว่าผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นี้นะครับสามารถ boost ภูมิคุ้มกันได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Natural Killer Cell เนี่ยมีเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดที่ไม่จำเพาะ คือถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดปกติในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกเซลล์มะเร็ง หรือว่าเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส หรือว่าสารเคมีต่างๆนะครับที่เข้าสู่ร่างกาย Natural Killer Cell เนี่ยก็จะจัดการสามารถที่จะป้องกันได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับนี่ก็คือ Macrophage Cell นะครับ Macrophage Cell เนี่ยทำหน้าที่คล้ายกับ Natural Killer Cell นั่นก็คือเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะ ถ้าเกิดว่ามีมากนะครับก็สามารถที่จะทำความสะอาด แล้วก็กำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายของเราได้นะครับ รวมไปถึงการกินเชื้อโรคที่แอนติบอดีจับไว้ แล้วก็พิเศษอีกอย่างของ macrophage นั่นก็คือเป็น เอ พี ซี เซลล์หรือว่าเซลล์นำเสนอแอนติเจนสู่เซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆ มาช่วยกันทำงานนะครับ ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus สามารถกระตุ้น macrophage ได้ ยี่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวต่อมานะครับเรียกว่า T เซลล์ T เซลล์นี่จะเป็นเซลล์สื่อสารนะครับเป็นเซลล์ที่มีบทบาทสำคัญในการรับเอา Transfer Factor ไปสร้างเป็นไซโตไคน์เพื่อที่จะกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆให้มาช่วยกันทำงานนะครับสร้างไซโตไคน์ได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวต่อมานะครับก็คือ B เซลล์โดยปกติแล้ว B เซลล์ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างแอนติบอดีนะครับเพื่อที่จะจับเชื้อโรคผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus สามารถกระตุ้น B เซลล์ให้สร้างแอนติบอดีชนิด ไอ จี เอ ได้สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังมีบทบาทในการที่เพิ่มปริมาณของแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือแลคโตบาซิลัสแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเรามีเยอะเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณร่วมมาเป็นทีมงานผู้จำหน่ายกับบริษัท โฟร์ไลท์นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มันจึงเหมาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ทุกวันนี้ที่จะทำการตลาดกลุ่มคนที่จะเป็นลูกค้าประกอบไปด้วยคนที่สุขภาพไม่ดีสามวันดีสี่วันไข้เป็นหวัดบ่อยๆนะครับแล้วก็คนที่กลัวไวรัสแม้จะฉีดวัคซีนแล้วนะครับฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติดไวรัสนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือคนที่ไม่กล้าฉีดวัคซีนหรือว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนอันนี้ก็มีเยอะนะครับแล้วก็คนที่รักสุขภาพนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่จะเป็นลูกค้าของเรานะครับนอกจากนี้คนสูงอายุผู้สูงอายุเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะลดลงโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือคนที่มีปัญหาแพ้ภูมิตัวเองคนที่จะมาเป็นลูกค้าของคุณนะครับและก็สุดท้ายนะครับกับกลุ่มคนที่รักสัตว์หรือว่าคนที่เลี้ยงสัตว์มีสัตว์เลี้ยงเป็นต้นว่าหมาเอ่ยแมวเอ่ยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายได้ที่คุณจะได้รับถ้าเกิดว่าคุณมาร่วมทีมงานกับ โฟร์ไลท์ ของเรานะครับในทีมงาน online radio pro system ของเราเนี่ยจะแบ่งผู้ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนนี้อยู่สองแบบแบบแรกก็คือตัวแทนการสมัครเป็นตัวแทนนี่ก็คือการสมัครโดยปกติกับบริษัท โฟร์ไลท์ นั่นก็คือถ่ายบัตรประชาชนถ่ายหน้าธนาคารสั่งซื้อสินค้าหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ค่าสมัครสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้การสมัครเป็นตัวแทนนะครับและตัวแทนนี้ได้ยังไงนะครับตัวแทนนี้นะครับคุณขายเองอย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ตัวนี้หนึ่งขวดมีห้าสิบคะแนนคุณขายเองคุณได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบคะแนนจึงคูณสามสิบเจ็ดบาทคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้จากขวดนี้ที่สี่ร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ขวดนี้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณขายชุดโปรโมชั่นสามขวดหนึ่งร้อยสิบคะแนนนะครับคุณก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยสิบคูณสามสิบเจ็ดคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็จะมีรายได้ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทต่อชุดนะครับและถ้าเกิดว่าในทีมงานของคุณขายนะครับสมาชิกของคุณขายด้วยบริษัท โฟร์ไลท์ ทำเป็นธุรกิจแบบ network คุณขยายทีมงานเมื่อทีมงานของคุณขายได้คุณจะได้อีก ห้าสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ชั้นนะครับและนอกจากนี้นะครับใน online radio pro system เนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีทุนในการที่จะลงสินค้าเราก็เปิดโอกาสให้นะครับตัวแทนย่อยนะครับก็คือนำ landing page ไปโฆษณาการค้าการขายมันต้องมีลูกค้าใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ามีเว็บไซต์เสร็จก็คอยรับเงินไม่ใช่นะฮะคือมีเว็บไซต์เว็บไซต์มันเป็นแค่เครื่องมือนะครับเหมือนกับอย่างเรามีเบ็ดใช่ไหมครับเบ็ดเนี่ยถ้ามันตั้งอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็หาปลาให้เราไม่ได้นะครับเราจะต้องพาเบ็ดเนี่ยไปที่แม่น้ำแล้วก็ตกเบ็ดเราถึงจะได้ปลาใช่ไหมครับก็เหมือนกันนะครับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์นี่ก็คือเครื่องมือของคุณคุณก็นำเอาไปแชร์ไปโพสต์ตามกลุ่มตามโซเชียลที่คุณใช้อยู่นะครับซึ่งก็จะมีรายได้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าขายขวดนี้นะครับได้หนึ่งขวดก็จะได้สามร้อยบาทนะครับและถ้าขายเป็นชุดก็จะได้ชุดละเจ็ดร้อยบาทโดยที่คุณไม่ต้องสั่งซื้อสินค้าคุณไม่ต้องลงทุนนะครับไม่มีค่าสมัครมีบัตรประชาชนมีบุ๊กแบงก์ก็ทำธุรกิจด้วยกันได้เลยนะครับแต่การเป็นตัวแทนย่อยนี้จะไม่สามารถที่จะสร้างเครือข่ายผู้จำหน่ายได้นะครับยกเว้นว่าเมื่อคุณมีลูกค้านะครับคุณสามารถที่จะเอาออเดอร์ของลูกค้ามาสมัครก็ได้แล้วคุณก็ได้รหัสไปแล้วคุณก็กลายเป็นสมาชิกตัวแทนคุณก็จะสามารถที่จะขยายสร้างทีมงานแล้วก็รับรายได้จากทีมงานต่อไปได้นะครับและที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเรามีวิทยุออนไลน์ให้กับสมาชิกทุกคนโดยเฉพาะคนที่มีความสามารถในการที่จะเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับพูดเป็นโฆษณาเป็นนะครับจากนั้นคุณก็ขยายเครือข่ายของวิทยุออกไปนะครับและนี่คือเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ของบริษัท four Life และก็โอกาสในการที่จะมีรายได้กับบริษัท four Life นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมคำผางพงษ์ทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ four Life คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า โฟร์ไลท์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้